สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่เลี้ยงเดี่ยวเศร้าถูกลวงโอนเงินต่างบัญชีโดนดูดหายเกลี้ยงเผยวิธีหลอกแบบใหม่เมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่สภ.เมืองศรีสะเกษนางสาวใหม่อายุ 30 ปีชาวอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยพ่อแม่ญาติพี่น้องนำเอกสารหลักฐานมามอบให้พันตำรวจโททองพูนประกอบกิจสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองศรีสะเกษเพิ่มเติมในคดีถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกโอนเงินเกลี้ยงบัญชีธนาคารโดยนางสาวใหม่กล่าวว่าเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมได้มาแจ้งความไว้แล้วหลังมีโทรศัพท์ส่งลิงก์เกี่ยวกับการติดตามพัสดุมาทางข้อความโทรศัพท์ของตนแจ้งว่าพัสดุที่ส่งไปกรุงเทพมูลค่าประมาณ 2,000 บาทได้รับความเสียหายหากต้องการรับเงินชดเชยให้กดเข้าไปดูปรากฏว่าเป็น QR code ให้สแกนไลน์จึงสแกนเข้าไปปรากฏว่าไลน์เป็นชื่อบัญชีบริษัทขนส่งชื่อดังแห่งหนึ่งจากนั้นได้สนทนากันก่อนมีการส่งลิงก์มาให้กดเข้าไปอีกและให้กลับไปทำตามขั้นตอนเครื่องโทรศัพท์ที่ได้รับลิงก์ครั้งแรกและได้กดดาวน์โหลดแอปส่งของบริษัทดังกล่าวกดติดตั้งและกดรับการตั้งค่าต่างๆในโทรศัพท์ซึ่งขณะนั้นมีโทรศัพท์อีกหมายเลขโทรมาบอกวิธีติดตั้งแอปและให้ทำตามขั้นตอนต่างๆจนติดตั้งสำเร็จนางสาวใหม่กล่าวอีกว่าจากนั้นไลน์บริษัทขนส่งดังกล่าวได้โทรเข้ามาให้ตนส่ง QR code ธนาคารกรุงเทพของผู้แจ้งไปให้และให้โอนเงินจากบัญชีธนาคารกรุงเทพไปยังบัญชีธนาคารอื่นของตนก่อน 30-50% ตนจึงโอนไปทั้งหมด 159,107 บาทไปยังบัญชีธนาคารธกส.ชื่อของตนเองคิดว่าคงไม่เป็นอะไรจากนั้นสายหลุดไปกระทั่งมาผิดสังเกตตอนเห็นเป็นรูปคอมพิวเตอร์ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของตนจึงเข้าไปตรวจสอบในแอปธนาคารธกส.พบว่าเงินในบัญชีทั้งหมด 163,226 บาทถูกดูดหายไปหมดเกลี้ยงจึงโทรศัพท์ไปสอบถามได้รับแจ้งจากธนาคารว่าบัญชีที่ปลายทางที่บัญชีธนาคารธกส.โอนไปมีการโอนต่อกันไปหลายครั้งจนไม่มีชื่อบัญชีเชื่อว่าถูกหลอกลวงจึงแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนางสาวใหม่ยังกล่าวด้วยว่าเงินในบัญชีธนาคารที่ถูกดูดเอาไปเป็นเงินที่สะสมมานานหลายสิบปีแล้วซึ่งเป็นเงินก้อนเดียวในชีวิตที่ต้องการเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกชายเนื่องจากตนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวและยังต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่ชรามากแล้วซึ่งการที่โดนดูดเอาเงินจากธนาคารไปจนหมดสิ้นทำให้เสียใจมากเพราะไม่เหลือเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวชีวิตและครอบครัวได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักมากพันตำรวจโททองพูนกล่าวว่าคดีนี้สั่งการให้ร้อยเวรเจ้าของคดีเร่งดำเนินการตามกฎหมายโดยให้ประสานกับทางธนาคารเพื่อทำการอายัดเงินที่ถูกดูดเอาไปและจะเร่งติดตามจับกุมคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ